พ่อใหญ่คือใส่เสื้อเหลืองงามแถวว่าพ่อใหญ่ไหม
หวัดดีหวัดดีครับหวัดดีไอ้มื้อนี้วันพ่อได้มื้อนี้
วันพ่อแห่งชาติบ่พ่อใหญ่
งาน5 ธันวา
อ๋อครับผม
มื้อนี้พ่อใหญ่มีของขวัญมาฝากนะ
ครับพ่อใหญ่
งามอีหลี
ครับ
นี่ อีซูดีแม็ก
ว่าไหมโอ้คันดีปนโพดนี่บ่
แม่นตัวสเตลได้คนนี้
แม่นบ่
เครื่อง3,000ตัวท็อปของรุ่นมันเลย
สเตลนี่มันสีมีมันแต่งมากบ่พ่อใหญ่เนี่ย
จุดแต่งของมันเหรอ
บ่
กระจังไฟนี่แพงกันเด้นี่
ไฟอะไรพ่อใหญ่หลายหมื่นอ่ะ
โอ้ยไฟไทยเอาไปจอดไปน้ำตลาดนัดบ่ได้เด้
มากลักกันนะ
ลักกันไฟไทยแพง ไฟไทยข้างหนึ่ง15,000นะ
ครับพ่อใหญ่โอ้หล่อที่37ตอนนี้พ่อใหญ่
แมน
ยางนิโต420
แมนงาม
ที่ประตูตัวนี้
ไฟเดไล
เอาสตาร์ทเครื่องไว้บ่นี่
เออสตาร์ทเครื่องไว้แอร์มันเย็นมันเงียบ
เออ
รถแล่น30,000นึงเนาะ
เดี๋ยวว่าแต่พ่อใหญ่
ไม่รถแล่น30,000นี่ดีนี่ นี่มึงนี่ก่อนนี่ นี่ถ้าสเตอร์แท้มันจะเป็น
อ๋อสังเกตจังสี่เห็นบ่
แล้วก็มันติสองข้างเลยพวงมาลัยนี่
เบาะ
มี navigator นำทางพร้อม
อ๋อเกียร์ธรรมดาตัวนี้พ่อใหญ่
นะ
เกียร์ธรรมดาตัวนี้
ว่าเกียร์ธรรมดา
ปุ่มบูสตาร์ทนี่บ่
นี่ แถม Siri พานำทางพร้อม
สิริโอ้ไม่36,000อีหลีวะ
30,000น่ะ
เมืองบุ๊กเซอร์วิสกุญแจสำรอง
แถม Siri เครื่องหนึ่งเลย
เอาไหนๆกับวันผ่อนเปิดราคาให้
แมน
FC นะพ่อใหญ่
ฮะ
เปิดราคาให้ FC นะครับคันนี้
เอาเลย
เอาเลย
ปี2019
ครับพ่อใหญ่
698
เท่าไหร่นะ
698
698,000บอกพ่อใหญ่
จัดได้760,000
จัดกลับบ้านได้เท่าไหร่ครับพ่อใหญ่
160,000
แสนกว่าบาท ดูเรื่องนะ
รู้เรื่อง
FC
รู้เรื่องเลย
รีบเลยนะ
ของขวัญวันพ่อ
ของขวัญวันพ่อเนาะ
พ่อใหญ่ให้เลย มาเลย
กดงามเลยว่ะพ่อใหญ่คันนี้
ก่อนปีใหม่จัดได้สบาย
ครับพ่อใหญ่ ครับกลับบ้านนี่สุดยอดแล้วนะครับนี่เนาะพ่อใหญ่
อย่าบอกแห้งเด้อ
เป็นยัง
160,000
โอเครู้เรื่องพ่อใหญ่
รู้เรื่อง โทรหาพ่อใหญ่เลย 0990480101 โทรท่านสมัยแต่ละ
โอเคพ่อใหญ่